สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็นตู้เบสนะครับ เบสเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาตู้เบส 18 นิ้วนะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เข้ามาอยู่ 4 ใบนะครับ เข้ามาอยู่ 4 ใบสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาตู้เบสนะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับ เป็นสูตรเทอร์โบนะครับ 18 นิ้วเทอร์โบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่างทางขอนแก่นนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นตู้เทอร์โบขอบเหล็กนะครับ ตัวนี้สภาพใช้งานสวยๆนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานปกตินะครับ ยังไม่ผุไม่พองนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใบละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับของวันอาทิตย์นะครับที่ 13 นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ผมก็เลยขออนุญาตรีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับเป็นพินเตอร์ผ้านะครับ ผ้าด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตะแกรงฉีกนะครับ เป็นตะแกรงฉีกเหล็กนะครับ จะห่างๆนิดนึงนะครับ ห่างกว่าปกตินะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ 18 นิ้วนะครับ เทอร์โบใบละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ เผื่ออาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ ตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วไว้ใช้งานกันนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังขอบเหล็ก ตู้ยังสภาพยังใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ขอบเหล็กนะครับ ด้านหลังเป็นสเปคคอนนะครับ สเปคคอนคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ตู้ 18 นิ้วนะครับ เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ แล้วก็ 087-421-7464 นะครับ เบอร์ผมเองนะครับ เผื่อติดต่ออาจารย์พิเนตไม่ได้นะครับ ก็ติดต่อผมโดยตรงได้นะครับสำหรับท่านที่ยังต้องการนะครับเป็นตู้เทอร์โบนะครับ 18 นิ้วนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ในส่วนของช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับพิเนตรออดิโอนะครับ เพจร้านนะครับ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับ ก็ 095-224-6497 นะครับ แล้วก็ 087-421-7464 นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับของวันอาทิตย์นะครับ ผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับใบละ 1,200 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับสำหรับตู้เทอร์โบชุดนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ